การให้ทาน การให้ทาน ทานแล้ว ให้แล้ว ถ้าบ่มีความสบายใจ บ่มีความพอใจ ก็บ่ต้องให้ หลายๆคนที่ให้ทานแล้วเกิดความกังวลหรือบ่สบายใจ ก็นี่อีกอย่างหนึ่ง อย่างเช่นว่าเป็นกฎของหมู่บ้าน จั่งซี้ ที่ว่า เก็บเงินละห้าสิบบาท เก็บเงินละร้อย เออ โดยอาศัยคำว่าบุญนั่นบุญนี่นั่นแหละ บัดเราก็สังเกตเบิ่งแหน่ ว่ามันเป็นบุญจริงๆ หรือมันเป็นอิหยังที่เคลือบแฝงเข้าไปในความรื่นเริงบันเทิง โดยเฉพาะคำว่าบุญบั้งไฟจั่งซี้ บ่มีเด้บุญบั้งไฟ มันเป็นประเพณีการละเล่น ของชาวบ้านซื่อๆเด้ สิเอาคำบุญเขาว่า เอาคำว่าบุญเข้าไปต่อเติมบ่ได้ เอาคำว่าบุญมันต้องสงบ มันต้องสงบเย็นสบายใจ เออ บ่แม่นว่ารื่นเริงบันเทิง แล้วก็เกิดเรื่องราวสิตบต่อยตีกัน เออ ซุมื้อนี้มันบ่เป็นแล้วล่ะ บ่เป็นบุญ แต่ก็มันบ่แม่นบุญ บ่แม่นคำว่าใส่คำว่าบุญไปใส่ได้ ฉะนั้นจึงว่า <coughs> หรือบุคคลที่ ต้องการที่สิให้ทาน เออ กับหมู่ภิกษุสงฆ์สามเณรใดก็ช่าง ถ้าให้แล้วบ่สบายใจก็บ่ต้องให้ การฟังธรรมก็เหมือนกัน ถ้าฟังธรรมแล้วบ่สบายใจก็บ่ต้องฟัง การคบคนก็เหมือนกัน คบแล้วทำเหตุให้ตัวของเดือดร้อนวุ่นวายและกังวลก็บ่ต้องคบ ว่าจังว่า พวกเฮามีสิทธิ์ที่จะเลือก เลือกได้ ในขณะนี้ ในขณะที่มีชีวิตอยู่ ให้เลือกเอา คือเขาจะว่าไปที่ชอบที่ชอบนั่นแหละ ที่ชอบก็คือที่พอใจ แต่ว่าในคำว่าที่พอใจนั้น โดย บ่ให้ผู้อื่นเดือดร้อนเสียชีวิตและทรัพย์สิน นี่ต่างหากจึงจะเป็นความปลอดภัย เอ่อ ปลอดภัยสำหรับตัวเองนั่นแหละ ถ้าทำผู้อื่นเดือดร้อน ตัวเองก็เดือดร้อน จังซั่น จั่งว่าทุกคนพยายามสั่งสมสิ่งที่มันเป็นบุญคือสงบ เย็นภายนอก คือบ่เกิดเรื่องราวต่างๆใน ทางร่างกายทางเสียงทาง อิหยังที่โกลาหล นี่บุญภายนอก บุญภายในคือใจ สงบเย็นสบาย เหมือนกับการให้ทานแหละ คนส่วนมากให้ทาน ไม่ต่างจากเปรต เข้าใจว่าคำว่าให้ทานอย่างเปรต ให้ทานเพราะอยากได้ ให้ทานเพราะอยากเป็นนั่น อยากเป็นนี่ เออ ให้ของที่น้อยแต่อยากได้มาก คือพวกเฮาทานยี่สิบบาท สามสิบบาท ร้อย สองร้อยก็แล้วแต่ เออ มีการขอ มีการแลก เนี่ยเรียกว่าให้ทานอย่างเปรต เอาของน้อยไปแลกของมากซึ่งมันเหนือมันเกินความจริง อธิษฐานขอนั่นไปหันเด้บัดนี้ ขอให้เป็นเศรษฐีมั่งนี่ก็ให้ทานอย่างเปรต ขอให้ได้เกิด เป็นเทวดานี่ก็เรียกว่าให้ทานอย่างเปรต แต่อยากได้ก็อยากได้เรียกว่าโลภมันละ ขอให้ได้เกิดเป็นผัวกันเมียกันอีกมันนี่ก็ให้ทานอย่างเปรตอีก คำว่าอยากคำว่าโลภนี่แม่นเบิด ถึงว่าแต่ละคนให้ทานอย่างเปรต บ่ได้ให้แล้วสบายใจเด่นให้แล้วก็กังวลให้แล้วก็รุ่มร้อนให้แล้วก็หวัง นั่นแหละให้แล้วว่าสบายใจ ให้ทานอย่างเปรตให้ทานอย่างเดรัจฉาน ให้ทานอย่างอสุรกายอสุรกายประเภท เร่าร้อนกังวลนั่นแหละมีจิตใจกระวนกระวายนั่นแหละ มันเลยออกมาทางรูปร่างหน้าตาสีหน้า อ่า บุยบ่ายยุกยิก จังซั่น กันให้ทานอย่างผู้ไม่มีความเห็นแก่ตัวแน่ ให้แล้วให้เลยบ่ต้องไปขอบ่ต้องไปแลก ให้ทานคือการสละความเห็นแก่ตัว อันนั้นให้ทานอย่างเปรตนี่คือ ให้แล้วก็อยากทั้งเป็นเจ้าของทั้งอยากได้มากกว่าเก่าอีก การให้ทานเป็นของเฮ็ดง่าย เดี๋ยวพุทธเจ้าทุกพระองค์เวลาแสดงธรรมโดย โดยลำดับลำดับนี่เอาทานขึ้นก่อนเด้เป็นของสำคัญเด้เออ ไอ้พื้นฐานแน่นพื้นฐานดีพื้นฐานเข้าใจดีแล้วตัวนี้เด้สิเป็นที่รองรับสภาวะ ท่ามกลางและสูงสุด ได้ดีมากๆให้ทานโดยไม่หวังผลในทานไม่มีจิตใจ บ่มีจิตผูกพันในผลแห่งทานบ่มุ่งการสั่งสมในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นใดๆทั้งสิ้น นี่ขาดจากความเป็นเจ้าของขาดจากความเห็นแก่ตัว เออ นั่นแหละ ขาดจากจิตใจที่โลภ ขาดจากความเศร้าหมอง ให้ทานแบบนี้ ผ่องใสสบายใจสงบเย็นในตนเอง นั่นแหละ มันเป็นอย่างที่ บ่แม่นว่าบ่สำคัญสำคัญที่เบื้องต้นแหละพื้นฐานนี่แหละสำคัญที่สุด บ่ซั่นเพิ่นสิเอาทานขึ้นก่อนบ่ เออทานน้อมจะน้อมออกไปในความไม่เห็นแก่ตัว เออเสียสละความเห็นแก่ตัวแล้วมันเกิดเกิดกลายเป็นศีลของมันมาเองดอก เออ ศีลคือการไม่ทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งคนและสัตว์ถือทั้งมนุษย์และอมนุษย์นั่นแหละ นั่น คนเฮาถ้าบ่โลภแล้วก็บ่ลักก็บ่ปล้นบ่จี้บ่ฆ่าบ่ทำลายบ่ใส่ร้ายบ่โยนความผิดบ่เบียดเบียน นั่น นี่แหละผลมันมาจากทาน สละออก ถ้าทานเรายังหวังยังนั่นนี่อยู่นั่นนะถ้ายังหวังความอยากได้นั่นความอยากเป็นนี่อยู่ มันก็น้อมไปทั้งศีลกับบ่บริสุทธิ์นำกันนั่นแหละ มันยังไปเบียดเบียนอยู่นั่นไปหันเด้ มันก็เคลื่อนก็ไปสู่เนกขัมมะการข่มจิต ให้ขาดออกจากความเห็นแก่ตัวก็ว่าให้ขาดออกจากอารมณ์ที่ยังมีความพอใจอยู่ คนเฮามันมีความพอใจ แต่ว่าในความพอใจตัวนั้นสิพอใจในรูปในรสในกลิ่นในเสียงในสัมผัสทางกาย พอใจกับบุคคลผู้นี้สัตว์นี้เนี่ย ก็เลย ทานขาดจากความเห็นแก่ตัวแล้วเออมันก็บ่ไปเบียดเบียนทำลายมันก็เป็นศีลเหมือนไปเป็นศีลแล้วมันก็เป็นการข่มจิตให้ขาดจากกามตัว เนี่ย จังว่าพอเข้าฟังฟังฟังให้ดีก็ได้ปัญญาเด้อ ฟังด้วยดีตั้งใจฟังอย่าเพิ่งขัดอย่าเพิ่งง้างอย่าเอาความจำ อันอื่นมาแย่ง นะเฮาก็จะเห็นตามความเป็นจริงจึงเรียกว่าฟังด้วยดีย่อมเกิดการเห็นตามความเป็นจริง จริงกับชีวิตจริงเจ้าของเองนั่นแหละบ่ได้จริงกับผู้อื่นดอก จริงกับตัวเองนี่แหละเออเฮาให้ ทานด้วยความบ่ได้ปรารถนาอยากได้หยังบ่หวังผลอิหยังเลยสบายนั่นจริงบ่ นั่นแหละแต่เฮาบ่ไป เบียดเบียนทำร้ายให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์เฮาก็อยู่ปกติสุข สบายคือกัน นั่นแหละสองอย่างนี้ก็เป็นผลสู่ เกิดความ ว่างความเห็นแก่ตัวนั่นเอง นะคำว่าเนกขมะคือ บังเครื่องข่มจิตหรือเครื่องทำให้ออกจากกามเด้เนกขมะก็ดี พระเจ้าแปลว่า นักบวชมั่ง บวชกรรมฐานมั่งก็แล้วแต่แต่ตัวพี่ต่างหากล่ะ ก็บ่ผิดดอก มันมีหลายนัยยะ จังว่า อย่าให้ทานอย่างเปรตเด้ออย่าให้ทานอย่างสัตว์ พวกเฮามา ปฏิบัติธรรมก็คือกัน เออบ่แม่นปฏิบัติเอานรกเด้อ ตามธรรมดาแล้ว ถ้าตาบ่ทันได้เห็นคือจังคือจังพวกเฮามาเดี๋ยวนี้แหละ พอแต่เห็นอันใดมันเป็นตาแสบอันใดมันจิตใจมันจิ้วใส่ระวังใจเจ้าของดีๆเด้อ อืม เออมันมันสิอยากได้โลดเด้ นั่นแหละจิตใจเปรตเป็นจังซั่น พอแต่เห็นปึ๊บ คือบ่ได้ห่วงผู้อื่นได้บัดนี้มันสิห่วงแต่เจ้าของอยากได้อยากได้อยากได้เลยมองบ่เห็นว่าผู้อื่นก็จะกินเหมือนกัน และให้เอาคำว่ารักใดที่จะเสมอด้วยรักตนเป็นไม่มี เออถ้าตัวเองรักตนเองก็อย่าทำร้ายผู้อื่นที่ถ้าตัวเองรักตนเองก็อยากให้ผู้อื่นสุขสบายเหมือนตนที่สุขสบายเนี่ย จึงบอกว่าแต่ละคนน่ะมีเมตตา รักตนเสมอผู้อื่นรักผู้อื่นเสมอด้วยตน มีกรุณาช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกันเถอะ มีมุทิตาจะอิจฉาริษยากัน มันก็แค่นั้นแหละอิหยังก็ดีเกิดมากอะหาอยู่หากินไปซ้ำตายล่ะ เออคิดเบื้องหมองมันตายเนี่ยเป็น มีอุเบกขาเออสิ่งใดสิ่งหนึ่งกระทบกระทั่งขึ้นก็วางจิตเป็นกลาง วางลงตรงเถอะมันก็แค่นั้นแหละอิหยังมันก็ผ่านไปดอกนี่ เออนั่นแหละวางจิตเป็นกลาง กลางกับอาหารก็คือกันเห็นเพิ่มมันผุ่นมันกินฮอดเฮือนแล้วเด้มันสิเอาไปไว้หลายๆแล้วก็มี นั่นแหละ หมู่แม่ชีก็คือกันเอาเฉพาะกิน เออเข้าใจว่าล่ะเอาเฉพาะอิ่มเจ้าของมัธยัสถ์ในตนเองแต่ผู้อื่นก็อยาก นะผู้อื่นก็อยากเออเฮามาละเด้มันเฮามาเอาเข้าใจว่าล่ะ เออละความเห็นแก่ตัวเด้ตัวใหญ่มาเลยล่ะคำว่าเห็นแก่ตัวเออเห็นแก่ตัวตัวกูของกูโตเดียวนี่แหละตัวอันเกิดตัวอันตาย เออบริวารมันกับผัวกูเมียกูต่อไปบริวารมันกับลูกกูทรัพย์สมบัติกูสัตว์เลี้ยงกู บริวารมันไหลไปอีกหมู่พวกกู เออลูกน้องกูนี่บริวารมัน แต่เห็นตัวจริงของมันคือตัวกูของกูอันนี้แหละตัวสำคัญนั่นน่ะ นั่นแหละเฮาบ่ได้มาปฏิบัติเอาหยังเป็นหยังเด้ เออละละความเห็นแก่ตัว บ่แม่นอันอื่น นั่นแหละ ว่าให้เห็นเขามา ให้ทุกคน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเด้ <coughs> กินเพื่ออยู่เข้าใจบ่ล่ะไม่ใช่อยู่เพื่อกินและเพื่อเอาเพื่อได้เด้อ นั่นแหละจังซั่นแหละเอาพอ